เอาละครับ ในโลกของพุทธศาสนาวัชรยานเนี่ยนะครับ มีบุคคลท่านหนึ่งที่แบบ น่าทึ่งมาก แล้วก็ท้าทายความเข้าใจของเราแบบสุดๆเลย ท่านก็คือคุรุเปมา กยัลโป หรือที่เรารู้จักกันในชื่อราชาดอกบัวครับ คือท่านไม่ใช่แค่ตำนานนะ แต่เป็นเหมือนต้นแบบของเส้นทางสู่การรู้แจ้งที่มันแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเลย วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องราวของท่านไปพร้อมๆ กันดีกว่าครับ คำถามนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญของเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เลย คือลองคิดดูสิครับว่าอำนาจทางโลก ความมั่งคั่ง การปกครองบ้านเมือง ของพวกนี้มันจะไปอยู่ร่วมกับการบรรลุธรรมทางจิตวิญญาณได้ยังไง ปกติเราก็จะมองว่ามันเป็นขั้วตรงกันข้ามกันเลยใช่ไหมครับ แต่นี่แหละครับ เรื่องราวของเปมา กยัลโปเนี่ยกำลังจะมาท้าทายความเชื่อนี้ของเราแบบเต็มๆ คือพอเราพูดถึงผู้แสวงหาทางจิตวิญญาณใช่ไหมครับ ภาพในหัวของเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบพระภิกษุที่สละโลกปลีกวิเวก ละทิ้งทุกอย่างไปเลย แต่อะไรรู้ไหมครับ เปมา กยัลโปเลือกเส้นทางที่แบบตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงเลยครับ ท่านไม่ได้หนีจากโลกนะ แต่กลับโอบรับอำนาจทางโลกทั้งหมดเข้ามา แล้วใช้มันเป็นเครื่องมือในการแสดงออกถึงสัจธรรมสูงสุด โอ้โห แค่เริ่มต้นก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับ เอาละครับ เพื่อที่เราจะเข้าใจปรัชญาที่มันลึกซึ้งขนาดนี้ได้เนี่ย เราคงต้องย้อนกลับไปที่จุดกำเนิดของท่านก่อน ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันน่าอัศจรรย์มาก เราจะย้อนกลับไปที่ดินแดนกึ่งตำนานที่ชื่อว่า แคว้นอูติยานะครับ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นที่นั่นเอง เรื่องมันเริ่มในช่วงที่อาณาจักรอุตเตียยานะกำลังย่ำแย่ถึงขีดสุดเลยครับ กษัตริย์ผู้ปกครองเนี่ยคือท้าวอินทรภูติ ท่านต้องเจอกับปัญหาใหญ่สองอย่างเลย คือท้องพระคลังก็ว่างเปล่า แถมยังไม่มีรัชทายาทอีก ด้วยความจนตรอก พระองค์ก็เลยออกเดินทางเพื่อไปหาแก้วสารพัดนึก แล้วก็เป็นตอนขากลับนี่แหละครับ ท่ามกลางความสิ้นหวังทุกอย่าง พระองค์ก็ได้พบกับเด็กชายคนหนึ่งที่ปรากฏกายขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์ เหมือนกับว่าเป็นคำตอบที่สวรรค์ส่งลงมาให้เลย แล้วพอท้าวอินทรภูติถามเด็กน้อยคนนั้นว่า มาจากไหนคำตอบที่ได้กลับมานี้แหละครับ มันลึกซึ้งจนสั่นสะเทือนไปทั้งอาณาจักร เด็กคนนั้นตอบว่า บิดาของข้าคือปัญญา มารดาของข้าคือความว่าง โห นี่มันไม่ใช่คำตอบธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ แต่มันคือการประกาศอิสรภาพจากข้อจำกัดทุกอย่าง ทั้งเรื่องสายเลือด เชื้อชาติ หรือสังคม คือท่านกำลังจะบอกว่า ท่านไม่ได้เกิดจากครรภ์ของใคร แต่ถือกำเนิดขึ้นมาจากการผุดขึ้นของปัญญาที่บริสุทธิ์ล้วนๆเลย เอาละครับ ทีนี้มาถึงส่วนที่น่าทึ่งมากๆเกี่ยวกับภาพลักษณ์ของเปมา กยัลโปก็คือว่า ของทุกชิ้นที่ท่านถืออยู่นะครับ มันไม่ใช่แค่เครื่องประดับสวยๆนะ แต่มันคือตำราที่ถูกเข้ารหัสเอาไว้ เป็นเหมือนคู่มือการใช้งานจิตใจที่รู้แจ้งเลยก็ว่าได้ เรามาถอดรหัสไปทีละชิ้นกันครับ ในพระหัตถ์ขวาของท่านเนี่ยจะทรงถือกลองบัณเฑาะว์หรือที่เรียกว่าทมรุนะครับ คือเสียงที่มันดังขึ้นพร้อมกันจากสองด้านเนี่ยมันไม่ใช่แค่เสียงกลองเฉยๆ แต่มันเป็นสัญลักษณ์ของการหลอมรวมสิ่งที่ดูเหมือนจะตรงข้ามกัน ให้กลายเป็นหนึ่งเดียวได้ และแน่นอนครับ ในฐานะราชาเนี่ย การถือกลองก็ยังหมายถึงการเป็นผู้ควบคุมจังหวะ ทั้งของชีวิตและของจักรวาลนั่นเอง แต่สัญลักษณ์ที่ถือว่าเป็นหัวใจหลักเลยนะครับ ที่จะทำให้เราเข้าใจเปมา กยัลโปได้อย่างถ่องแท้เลย ก็คือมีล่อง หรือว่ากระจกเงาที่อยู่ในพระหัตถ์ซ้ายของท่าน นี่แหละครับ คือกุญแจที่จะไขความลับทั้งหมดของท่านเลย ตามคำสอนชั้นสูงของสายซกเชนนะครับ เขาบอกว่ากระจกเนี่ยคืออุปมาที่สมบูรณ์แบบที่สุดเลยของธรรมชาติแห่งจิต มันมี 3 คุณสมบัติครับ 1 คือความว่าง ก็เหมือนตัวกระจกเองที่มันไม่มีภาพของมันเอง มันเลยเปิดรับทุกอย่างได้ 2 คือความกระจ่างใส คือมันสะท้อนทุกอย่างออกมาเป๊ะๆตามจริงเลย ไม่มีการบิดเบือน และ 3 คือความไม่กีดกัน อันนี้สำคัญมาก คือไม่ว่าภาพที่สะท้อนจะสวยหรือจะน่าเกลียดแค่ไหน ตัวกระจกก็ไม่เคยไปยึดติด หรือว่าโดนภาพนั้นทำให้แปดเปื้อนเลย นี่แหละครับ คือสภาวะของจิตที่รู้แจ้ง ที่สามารถรับรู้โลกได้ทั้งใบ โดยที่ไม่ถูกโลกใบนั้นฉาบทาให้ขุ่นมัวเลย พอเราเข้าใจสัญลักษณ์พวกนี้แล้วใช่ไหมครับ ปรัชญาหลักของท่านก็เริ่มจะชัดเจนขึ้นมาทันทีเลย นั่นก็คือการไม่หลีกหนีพลังงานต่างๆ ในโลก แต่กลับเข้าไปเกี่ยวข้องกับมันอย่างเต็มที่ แล้วก็เป็นนายเหนือมันให้ได้ ตรงนี้จะเห็นภาพความแตกต่างของสองวินัยได้ชัดเจนมากเลยครับ วินัยของนักบวชส่วนใหญ่คือการหลีกหนี หนีจากสิ่งยั่วยุ หนีจากกิเลส แต่วินัยแบบตันตระของเปมา กยัลโปคือการเผชิญหน้าครับ คือเดินเข้าไปหาพลังงานเหล่านั้นตรงๆ เลย แล้วก็ใช้ปัญญาที่เฉียบคมเนี่ยแปรเปลี่ยนมันให้กลายมาเป็นเชื้อเพลิงของการตื่นรู้ซะเลย ตารางนี้จะช่วยให้เราเห็นภาพรวมได้ชัดขึ้นไปอีกนะครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเรามองว่าปางนักบวชที่สละโลกเนี่ยคือสุดขั้วด้านหนึ่ง แล้วก็ปางดุร้ายที่ทำลายล้างอัตตาคือสุดขั้วอีกด้านหนึ่ง เปมา กยัลโปก็คือสะพานครับ ท่านคือสะพานที่เชื่อมระหว่างสองขั้วนี้ ท่านเป็นตัวแทนของวิถีแห่งการบูรณาการ คือการนำเอาอำนาจทางโลกเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางธรรมได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงๆ เพราะฉะนั้นครับ ประเด็นที่สำคัญที่สุดของเรื่องทั้งหมดนี้ก็คือ การเป็นราชาของท่านเนี่ย มันเป็นแค่ภาพเปรียบเทียบเท่านั้นเอง อาณาจักรที่ท่านปกครองอย่างแท้จริง ก็คืออาณาจักรที่อยู่ข้างใน คือการเป็นนายเหนือจิตใจและประสาทสัมผัสของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์แบบนั่นเองครับ แล้วคำถามก็คือ ปรัชญาของราชาในตำนานองค์นี้ จะมาเป็นเครื่องมือให้พวกเราในโลกที่วุ่นวายทุกวันนี้ได้ยังไง เอาล่ะครับ เรามาดูกันในส่วนสุดท้ายนี้กันเลย เราสามารถกลั่นเอาบทเรียนจากราชาดอกบัวออกมาเป็นเหมือนเครื่องมือ 3 อย่างสำหรับชีวิตยุคไหนได้เลยครับ 1 คือ ใช้กระจก ก็คือการพยายามมองโลก มองผู้คนตามความเป็นจริง โดยที่เอาอคติของเราออกไปให้ได้มากที่สุด 2 คือตีกลอง คือการสร้างและควบคุมจังหวะชีวิตของเราเอง ไม่ใช่ปล่อยให้ตัวเองต้องเต้นไปตามจังหวะที่โลกหรือคนอื่นกำหนด และสุดท้ายครับ ข้อ 3 อยู่ในท่าราชัน คือการใช้ชีวิตที่มันสง่างาม ผ่อนคลายจากข้างใน แต่ในขณะเดียวกันก็ตื่นตัวและพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ได้เสมอ และนี่ก็อาจจะเป็นบทสรุปที่ยอดเยี่ยมที่สุดของปรัชญาทั้งหมดของท่านเลยนะครับ คือเปมา กยัลโปไม่ได้สอนแค่เรื่องการปล่อยวาง แต่สอนไปถึงขั้นที่สูงกว่านั้น คือการเรียนรู้ที่จะหยิบฉวยและใช้ประโยชน์จากสิ่งต่างๆ ในโลกได้อย่างชาญฉลาด โดยที่ใจของเราไม่ถูกมันครอบงำเลย สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้กลับไปลองคิดกันต่อนะครับ ถ้าชีวิตของเราเนี่ยเปรียบเหมือนอาณาจักรแห่งหนึ่ง และตัวเราคือผู้ปกครองที่ตื่นรู้และเป็นอิสระได้อย่างแท้จริง เหมือนกับราชาดอกบัว อาณาจักรแห่งนั้นจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรครับ